นี่ค่ะ เซรั่มปลูกผม Neo Hair สกัดจากสมุนไพร 100% ไม่มีผลข้างเคียงกับผู้ใช้นะคะ เหมาะสำหรับคนผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน ใช้แล้วเห็นผลแน่นอนค่ะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ เพียงขวดละ 495 บาท ขวดหนึ่งใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะส่งงานเต็นท์ Lion Classic ขนาด 1.4 นะคะ ให้กับลูกค้าที่เพชรบุรี ลูกค้าสั่งเต็นท์ขนาด 1.4 สีส้มนะคะ หลังคาสีดำไปเพชรบุรีกันตอนนี้เราเก็บงานกันอยู่ แล้วก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้า มาดูกัน ลูกค้าเอาไปติดตั้งกับรถกระบะ 4 Wheel Raptor นะคะ สีส้มเหมือนกันเลย กำลังเก็บความสะอาดเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่นะคะ เตรียมแพ็คส่งของให้ลูกค้า
โอเค เดี๋ยวเรามาแพ็คสินค้าส่งลูกค้ากันครับ สำหรับเต็นท์เราตอนนี้มันเป็น Gen 4แล้วนะครับ เราปรับตัวโครงสร้างใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวโครงสร้างของเราเปลี่ยนเป็นสแตนเลสทั้งหลังเลยนะครับ น้ำหนักนี่ก็จะเบากว่าเดิมเกือบ10 โลนะครับ สินค้าของเราการันตีเลยนะครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วเรื่องแรงลมนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ รับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมเลยครับ ต่อไปนี้เพราะว่าเราเปลี่ยนมาเป็นงานสแตนเลสทั้งหลังเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นเลสหมดเลยนะครับ กับอลูมิเนียมไม่มีงานเหล็กเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ปรับใหม่หมดแล้วครับ มุ้งผ้าเปลี่ยนใหม่หมดผ้าเป็นผ้ากันน้ำได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็กันน้ำค้างได้ดีกว่าเดิม แล้วก็ตัวมุ้งเปลี่ยนเป็นมุ้งไฟเบอร์ ซึ่งเหนียวทนต่อแรงดึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดส่งเต็นท์ให้ลูกค้ากัน เต็นท์ตัวนี้เป็นขนาด 1.4 นะครับ น้ำหนักรวมของรวมลังรวมกล่องรวมทุกอย่างที่เราแพ็คไปด้วยนี่ อยู่ประมาณ 60 กิโลนะครับ ถ้าไม่รวมกล่องไม่รวมซีล ไม่รวม อุปกรณ์การกระแทกที่เราแพ็คไปก็น้ำหนักก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลนะครับ พวกจุดยึดบันไดนะครับ แล้วก็เหล็กก้านเสาหน้าต่าง ทุกอย่างเราชุบเราเปลี่ยนแปลงเราจัดการให้ใหม่หมดนะครับ แข็งแรงทนทานกว่าเดิม แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ครับ เต็นท์ของเรา Lion Camper ครับ ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ของเราไว้ด้วยนะครับ แบรนด์ของคนไทยครับ ฝีมือคนไทยนะครับผม พี่น้องคนไหนอยากได้นะครับ สนใจนะครับ สามารถสั่งกับเราได้นะครับ ของเราเป็นงานสั่งทำนะครับ ใช้เวลา 3 วันนะครับต่อ 1 ตัวนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เราจะมีสต็อกนะครับ สามารถสั่งเข้ามาแล้วมาติดตั้งได้เลย ไม่นานนี้ครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ และทางร้านเราก็มีบริการรับรูดบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ